มาเพื่อนช่วยกันหน่อย ช่วยคลิกหน่อย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox Map Pet Simulator X นะครับ เย้ ซึ่งตอนนี้มันก็มีอัปเดตใหม่มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็น Fiesta Maze เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ มีคิ้วตัวใหม่ มี Fiesta X Jelly Exclusive Pet แล้วก็มีบั๊กแล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เขาบอกว่าเจ้า Fiesta Maze เนี่ย มันจะมาทุกๆ สี่ ชั่วโมงเหมือนกับเจ้าตัว มันจะมาทุก สี่ ชั่วโมงเหมือนเหมือนกับเจ้าอะไรนะ Giant Pin Piñata นะครับ ซึ่งก็เจ้าตัว Giant Piñata เนี่ยกับ Fiesta Maze มันจะสลับกันนะครับ มันจะสลับกันไปเรื่อยๆ ทุกๆ สอง ชั่วโมงอย่างอันนี้ก็มันมีเวลาน่าจะน่าจะหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะต้องลองไปกัน ไป ซึ่งตอนนี้ผมก็เปลี่ยน rank ผมไปแล้ว เป็นกลายเป็น the very best แล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โถเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ the very best แล้วไม่รู้ว่า rank ต่อไปจะเป็นอะไร เราต้องเหมือนเดินในของกฎความจริงมันจะมีของให้เราเบรกด้วยนะ แต่ว่าน่าจะมีคนเบรกให้เราแล้วแหละ ขอบคุณมากนะครับ โอเค เราเจอแล้ว ไหน โอ้โห คนอยู่กันแบบอย่างเยอะ ต้องใช้เพชรเปิด ลองเปิดแบบ golden ดูก่อนสิ ว่ามันจะได้เท่าไหร่ อืม อันนี้ระดับ epic นะครับ เอิมอันไหนอะเรามี auto delete อยู่ โอ้โห เสียของเปล่าเลย โธ่มามามาลองใหม่ครับ เชือบโหแต่ตั้งแสนแสนกว่า มา ลองดู หนึ่งจุดสองศูนย์เจ็ด quadrillion ก็โอเคอยู่ อันนี้ทั้งหมดหนึ่งแสนกว่า ใช่ โอเค มาเรา auto hatch ไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเราเอาไปฟิวอะน่าจะได้เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ Inventory ผม full แล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมา ชึบ มา fill กัน โอ้อย่างเยอะ มันเราเอาอันนี้เข้าไป fill เลยด้วยได้ไหม ลองดู ลองดูครับ มา fill เข้าไป อะไรอ่ะ โอ้โห trade ไม่เอาอ่ะ ขอ fill ก่อน โอ้โห แล้วที่กด fill คือหายไปเลย โธ่อ่ะ โอเค fill ไป โอ้ เหมือนว่า น่าจะได้ของดีอยู่นะ อู้ได้เป็น โอ้โห เจ้าตัวนี้ดีกว่าไอ้เจ้าอโซโลอัสโซลอสหรืออโซโลเทอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค มา redeem ของ มันเดี๋ยวเราไปที่ Tech World กันแล้วกันนะครับ ไปที่ตรง Dark Tech เนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำเจ้า Dark Matter เราเคยทำไปหรือยังนะ ผมจะไม่ได้ มา เดี๋ยวมาจำได้ตอนนี้นี่แหละ ชึบ เคยทำไหมอ๋อ เคยทำไป เยอะมาก เคม เคไปเรื่อยๆ เคไม่หมด โอเค มา ทีนี้แล้วก็ทั้งหมดตรงนี้เลย โห ต้องใช้เวลานานอยู่นะ แต่ว่าผมว่าเราใช้เวลานานๆนี่แหละ ช่างมัน เพราะว่าเราจะได้ได้หลายตัวไง เยี่ยม เออ ถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้เยอะ ลองสามตัว มัน มันจะได้ตัวที่มันดีกว่าไหม ก็ตัวเดียวกันนะ <laughs> แต่ว่ามันแค่ มันแค่ใช้เวลาน้อยกว่าครับ แต่ผม ผมว่าเรา เราใช้ Dark Matter เนี่ย ใช้ ใช้ รอ รอไปกันหน่อยก็ได้นะ เพราะเราก็ไม่ได้เช็คทุกวันอยู่แล้ว โอเค Dark Matter ให้หมดครับ มันจะได้ได้แบบของดีขึ้นไง เออ คิวฟู อืม มันเราเอาลองเอาพวกนี้ไปขายดูไหม เหลืออีก quest quest A อีกสองอันด้วย แล้วก็ผม ผมลืมบอกไปคือ ผมได้ไป trade เจ้า quest A กับ กับอีกคนนึงมา ซึ่งเขา trade ไอ้เจ้าตัวนี้ กับไอ้เจ้าตัวนี้มาให้ ซึ่งตัวนี้คือดีมากครับ น่าจะถือว่าคุ้มเลยแหละ มันเดี๋ยวเราลองเบรกไอ้เจ้านี่ก่อน เราจะต้องเอา rank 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 อื่นมาให้ได้ เดี๋ยวก่อน เราต้องกลับไปที่ shop ใช่ เอ้ย Diamond Mine นี่ ตอนนี้เราปลดล็อกตรงไหน Paradise Cave เหรอ ห้าแสน โอ้โห เยอะจริงๆ อะไร ต้องการอะไร ตรงนี้เราต้องใช้อะไร โอ้โห ใช้ร้อยละ โอ้โห แล้วเราจะเอาอะไรไปให้เขาเนี่ย Face X ได้ไหม เขาจะยอมไหม คงไม่ยอมแหละ เฮ้ยแต่ของดีจริง โอ้โห เขาเอาออกหมดเลย ไม่เอาอะ ร้อยล้านเอาดีไหม เอาก็เอา น่าจะดีกว่าครับ โอเค อู้ไหนลองเบรกดูสิ โอ้โห กว่าจะเบรกได้ โอ้ ได้ loot bag ครับ เอิมโอเคนะ น่าจะฟาร์มดีอยู่ครับ หาสัตว์เลี้ยงที่มันเพิ่ม loot bag ได้ไหม มีไหม มันไม่มีหรอ อันนี้ strength ไม่มี loot bag เลยเหรอ เราไม่มี loot bag เลย ใช่ ไม่มีเลย สักอัน ดีๆไปก่อน เดี๋ยวผมฟาร์มตรงนี้อีกสักนิดนึงให้มันขึ้น rank ละกันเลย น่าจะอีกไม่นาน อีกนิดเดียวเราจะขึ้นแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นอะ rank up ยัง rank up ยัง ยัง หรือว่ามันตันแค่นี้หรอ ผมว่าไม่น่านะ อ๋อ แต่มัน the very best แล้วไง มันก็อาจจะตันอยู่แค่นี้ หรือเปล่า <gasps> โอ้ได้ rank up จริงๆ เป็นเพชร god ครับ มันเดี๋ยวผมสำรวจที่นี่อีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว เออ เอ เอฟ เค Chest มีเหรอ โอ้โห เยอะขนาดนี้กว่าจะพังเสร็จทีนึง น่าจะนาน นานน่าดูเลย เดี๋ยวลองไปที่ Trading Plaza ดีไหม เดี๋ยวเอาพวกนี้ไปขายน่าจะได้เยอะ เยอะน่าดูเลยครับ พวกนี้น่าจะขายได้สักแบบยี่สิบสามสิบล้านนะ เพราะเราขายถูกๆ เราไม่ขายแพงอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขาขายห้าสิบล้านร้อยล้านกัน เราขายสักยี่สิบ ยี่สิบห้าล้านก็ได้ ถ้าขายไม่ได้ค่อยลดครับ อันนี้ขายสักสี่ล้าน แล้วก็สักอันนี้สักสี่จุดห้า อันนี้มันเป็น rainbow อันนี้เป็น dark matter ใช่ไหมโอเค ได้ อืม ผมหาเซิร์ฟได้แล้ว มันเดี๋ยวเราลองตั้งบูธดีกว่า ผมว่านะ เดี๋ยวเราลองใช้ bid ดูไหมโอเค มันเดี๋ยวเราตั้งอันนี้ไว้สี่ล้านใช่ไหมสี่ล้าน โอเค สี่จุดห้าล้าน โอ้ เดี๋ยวนะ มีคนจะ bid เจ้า Exclusive นะครับ อันนี้เราขายสักยี่สิบล้านแล้วกัน เพราะมันเป็น โอเค อันนี้สักยี่สิบ เดี๋ยวนะ ถ้ายี่สิบสองจุดสองสองสองล้าน เฮ้ย ได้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  แล้วก็เอา Quest X มาอันอันหนึ่งใช่ไหม เรามีสองโอเค อันนี้เราขายสัก โอ้ มีคนซื้อแล้ว <laughs> แป๊บเดียว อันนี้ขายสักเท่าไหร่ดีอะสองได้ไหมสอง B สอง billion เพราะว่าตอนนี้ราคามันลงครับ ลงเยอะเลย น่าจะมีคนคนมีเยอะ โหเก้า billion เรามีเจ็ดหาเออ เราใช้ได้ไหม เท่าไหร่ดีอะเราตั้งไว้สักหนึ่งจุดสามแล้วกัน ราคาประมูลครับ โอเค อ๋อโหเอ้ย ผิดอันหนึ่งจุดสาม billion ด้วยไม่งั้นท่านถ้าหนึ่งจุดสามอย่างเดียวนี่ จบแน่ โอเคโอ้เราเราต้องรับความเสี่ยงนะครับ เพราะเพราะว่าถ้าเราตั้งบูธขายคนคนเขาคงไม่ซื้อกันแหละ โอเค อันนี้เขาจะ เก้าจุดห้า billion น่าจะขาดทุน ก็ก็โอเคอยู่นะคนนี้ โอเคมา บิด บิด ตาเราแล้ว มันจะมีใครเอาไหมเนี่ย หนึ่งจุดสาม เอง โอ้ ถ้าไม่มีใครเอาคือเราเสียร้อย ร้อยล้านเปล่าๆเลยนะ โอเค หนึ่งจุดห้า ผมซื้อมามีอันนึงน่าจะ มีอันนึงอันหนึ่งจุดเจ็ดครับ แล้วก็อีกอันนึงผมจะไม่ได้แล้วอะซื้อมานานแล้ว โอ้โห ดูเหมือน <laughs> ดูเหมือนจะค้างอยู่แค่นี้ด้วย น่าจะขาดทุนด้วย เพราะว่าเราจะต้องโดนหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> ชัวร์ ชัวร์ สิบวิ สิบวิ สิบวิเท่านั้น อ๋อ โอเค มีคนบิดเพิ่ม เยี่ยม มีเพิ่มมาอีก มีเพิ่มมาอีก หนึ่งจุดหก ขอสัก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ก็ได้นะ เอาเพิ่มเถอะ ขอร้อง ไม่งั้นเราขาดทุน อืม โอเค ไม่น่าเพิ่มแล้วแหละ โอ้ ขอบคุณมากครับ หนึ่งจุดเจ็ด โอเค สัก หนึ่งจุดเก้า ยังพอดีครับ น่าจะโอเค ขอ ขอเพิ่ม ได้ไหม เอา หนึ่ง เออ เราได้แค่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง เอง โธ่ ตั้งอย่างนั้นคงไม่มีใครซื้อ เราต้องลดไหม สัก หนึ่งจุดเก้า แล้วกัน อ้าว มีคนบิดอีกแล้ว โอ้ หนึ่งจุดห้า billion ไม่เอาอะ แพง เอ่อ อันนี้เราขายสักเท่าไหร่นะ เราขายสัก เปลี่ยนราคาสัก หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปด ได้ไหม ลองดู เพราะว่ามันถึง หนึ่งจุดหก เออ แล้วผมลืมไปนี่ โอ้ มีคนซื้อ ซื้ออะไร โอ้ หนึ่งจุดแปด billion โอ้ เยี่ยม ตอนนี้เนี่ย เรามีอัน อันนี้เป็นแบบใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ โอเค ผมว่าเราจะซื้อสองใบ ซื้อใบหนึ่งเนี่ย คือเก็บไว้เผื่อแบบว่าพอ พอของมันเริ่มน้อยแล้วนะครับ อะไรอย่างนี้ เราจะได้แบบเก็บไว้ขายเงี้ย น่าจะได้เงินเยอะอยู่ แล้วอันนี้ อันนี้ซื้ออีกอันนึงเอาไว้เปิดเอง ซื้อสักสองอันละกัน โอเค อันนี้โอ้โห หนึ่งจุดห้าห้า billion มา โอ้ย ไข่หน้าตาอย่างนี้เหรอ มันเดี๋ยวเราเก็บใส่แบงก์ก่อนละกันนะครับ ชึบแบงก์ ตรงนี้ โอเคมา deposit ไอ้เจ้านี้เข้าไป ชึบ เรียบร้อย ได้แล้วแหละ โอเค มา ถึงเวลา เปิดตรงนี้แหละ โชค โชคมันจะอยู่ตรงไหน โอ้ เดี๋ยวนะ เขามีป้าย ชอบ เออ ชอบเจลลี่เพชรไหม โอเคอยู่นะ โอเค ขอบคุณมากครับ มา เปิดตรงนี้แหละ ชึบ มาเพื่อน ช่วยกันหน่อย ช่วยคลิกหน่อย ขอตัวดีๆ โธ่ ตัวเดิม เอ้ยไม่ใช่ตัวเดิม ตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หูแต่ Exclusive อยู่นะ แต่ก็ไม่ใช้นี่อะครับ อันนี้ใช้นี่ อันนี้ อันนี้นะ อันนี้คือเราโชคดีมาก อืม เรา โอ้โห อันนี้เขาตั้ง หนึ่งจุดเจ็ด อันนี้ไม่มีใครซื้อของเราเลยเหรอ ลดราคาหน่อยไหม สัก ยี่สิบ million ละกัน โอเค ลดไป สอง ล้านครับ แล้วก็อันนี้เราไม่ควรขายเนาะ ขายสัก ใส่ ขายสองอันนี้ดีไหม โอ้ ทำไมอันนี้เรายังไม่ได้ขายอ่ะ ยี่สิบ million โอเค ผมลืมไปว่าอันนี้เรายังไม่ขายดีกว่า เราเก็บไว้เพื่อทำฮิวส์นะครับ อันนี้เราต้องการ โอ้โห ตั้งหลาย point เรายังทำอะไรไม่ได้เลย มีแค่สิบ point เอง โธ่ รอลูกค้า มีใครจะเอาอะไรไหม ไม่มีใครซื้อเลยเลยครับ งั้นโอเค ก็คลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ วันนี้ผมไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ